สวัสดีครับเพื่อนๆผมแป๊กจากช่อง Cosmic 2 นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่พระราม 9 นะครับผมกำลังจะเดินทางไปที่รังสิตคลอง 3 นะครับแล้วก็จากภาพที่เพื่อนๆเห็นผมเอา GoPro ติดที่หน้าอกนะครับก็จะได้ภาพประมาณนี้ แล้วก็วันนี้ประเด็นที่เราจะมาพูดกันคือมันคงเป็นประเด็นที่หลายๆคนกำลังสงสัยว่าเฮ้ย จะเล่น Monster 795 หรือ 796 ดีไหมข้อดีข้อเสียมีอะไรเดี๋ยวผมมาสรุปให้ฟังคร่าวๆนะครับแล้วก็ในแต่ละข้อที่ผมได้มาจากประสบการณ์จริงของผู้ใช้งานจริงๆนะครับจากเพื่อนๆจากพี่ๆในกลุ่มหรือว่าจากที่ผมไปอ่านโพสต์ของเพื่อนๆที่ถามแล้วก็ตั้งคำถามเอากันเอาไว้นะฮะ อย่างแรกเลยประเด็นหลักๆแล้วก็ประเด็นใหญ่ที่สุดเลยของ Monster 795 796 นะครับก็คือ ไดสตาร์ท นะครับ ไดสตาร์ท ไอตัวเนี้ยตัวปัญหาเลยแล้วก็ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ต้องบอกกันเลยว่าตัว Monster 795 796 ที่ประกอบในประเทศไทยนะฮะเลือกใช้ไดสตาร์ทจากไต้หวันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะ แล้วก็ Monster ที่ประกอบนอกอ่ะจะใช้ไดสตาร์ท Denso ของญี่ปุ่นอันนี้คือข้อมูลที่ผมได้มานะซึ่งอ่ะเพื่อนๆดูจากภาพนะครับ ภาพซ้าย คือไดสตาร์ท Denso ภาพขวาสุดนะภาพขวาสุด คือไดสตาร์ทจากไต้หวันเพื่อนๆเห็นภาพปะ คุณภาพการผลิตมันช่างต่างกันมากเลยนะฮะแล้วก็ส่วนตรงกลางเป็นไดสตาร์ทที่ทางพี่เบิร์ด ShockShop นะครับ modify ขึ้นมาเพื่อที่จะลด cost ให้เพื่อนๆที่สามารถเข้าถึงได้จริงนะฮะก็คือถ้าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องไดสตาร์ทพังหรือว่า อยากเปลี่ยนหรือว่าอะไรเงี้ยก็เข้าไปปรึกษาพี่เบิร์ดได้เลยนะครับมีให้เลือกตั้งแต่ไดสตาร์ท Denso ที่ประสิทธิภาพดีแน่นอนคุณภาพดีแน่นอนแล้วก็มี warranty จากพี่เบิร์ดด้วยหรือจะประหยัดงบขึ้นมาหน่อยไปเอาไดสตาร์ทที่พี่เบิร์ดเขา modify ขึ้นมาเองก็ได้นะครับแล้วก็ปัญหาต่อมาข้อที่2เวลาขับในเมืองร้อน3ขีดไม่เท่าไหร่ร้อน4ร้อน5ร้อน6หรือล่าสุดที่ผมเห็นคือร้อน6ขีด โอเคพอร้อน6ขีดปุ๊บเวลาจอดปุ๊บเครื่องดับสตาร์ทยาก ไอ้นี้ก็เกิดจากปัญหาข้อแรกก็คือไดสตาร์ทเริ่มมีปัญหานะครับเริ่มทำงานได้ไม่ค่อยดีนะฮะอันต่อมาที่ผมเห็นหลักๆนะ เวลาร้อนระดับอะปัญหาต่อมาที่จะมาคู่กับความร้อนก็คือปั๊มคลัตช์ล่างเริ่ม fade ปั๊มคลัตช์ล่างที่เป็นปั๊มคลัตช์เดิมติดจากศูนย์แล้วว่าติดกับตัว Monster มาเลยนะฮะจะเริ่ม fade ก็คือเวลาร้อนมากๆปุ๊บเราต้องรอให้เย็นก่อนเพราะถ้าไม่เย็นปุ๊บคลัตช์บนน่ะมันจะนิ่มนิ่มจนขับไม่ได้เลยนะฮะแล้วก็ปัญหาอันต่อมานะครับเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับไอ้น้ำมันเครื่องสำหรับ Monster ที่เป็น Oil Cooling นะฮะสำคัญมากแล้วก็ strict มากนะครับเพราะว่า Monster หลายๆรุ่นน่ะระบายความร้อนด้วยน้ำมันนะครับระบายความร้อนด้วยน้ำมันไม่ได้มีระบบระบายความร้อนด้วยน้ำแบบรุ่นใหม่แบบ821นะฮะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามรอบตามระยะสำคัญที่สุดครับ มันจะเห็นผลมากเลยนะ ถ้าเพื่อนๆที่แบบ ใช้น้ำมันเครื่อง 10W50 แต่เปลี่ยนแบบ 6,000 7,000 อันนี้ถือว่าเยอะเกินไปละ ที่ควรเปลี่ยนนะ ควรจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 เอาจริงๆ ควรจะอยู่ที่ประมาณ 4,000 แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับน้ำมันเครื่องด้วยว่าเพื่อนๆใช้ตัวไหนนะครับ เพราะผมเคยได้ยินว่าน้ำมันเครื่องของ Amsoil อ่ะมันมีตัวที่แบบราคาไม่แพงมาก แต่ว่าต้องเปลี่ยนถ่ายบ่อยหน่อย อาจจะทุกๆ 2,000 โล อันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการของเพื่อนๆเลยนะฮะ แล้วก็ข้อต่อมานะครับที่เป็นข้อเสียของ Ducati 795 796 นะครับ เรียกว่าลดราคาถูก แต่ว่าของแต่งไม่เคยถูกลงเลยนะฮะ อันนี้ก็เรื่องจริงนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่ารถจาก 400,000 ลดเหลือ 300,000 200,000 100,000 เอาจริงๆเคยเห็นในตลาดมือสองอ่ะก็90,000 กว่าบาทก็มีนะ เอออันนี้ก็ช็อกเหมือนกัน แต่ว่านั้นเป็น 795 นะครับ แล้วก็ข้อเสียต่อมานะครับ อันนี้ที่เพื่อนๆเขา request มาที่คุยกันมาเนาะ อันนี้ก็เป็นข้อเสียต่อมานะ สายพาน timing นะครับ ต้องบอกเลยว่า Big Bike จากค่ายอื่นอ่ะ บางทีเขาไม่ได้ใช้สายพาน timing นะเขาใช้เป็นโซ่แทน ซึ่งไอสายพาน timing เนี่ยมีหน้าที่ทำให้ชุดวาล์วและข้อเหวี่ยงทำงานสัมพันธ์กันนะฮะ ไอสายพาน timing เนี่ยมันต้องการการดูแลที่ดี แล้วก็ต้องดูแลอย่างสม่ำเสมอนะครับ ควรเปลี่ยนทุกๆ 2,000 โลนะครับ ถ้าสายพาน timing พังอาจจะทำให้เครื่องพังเลยก็ได้นะฮะ ถ้าเราอยากลดอาการเครื่องร้อนง่าย หรือว่า heat ง่ายนะครับ อันนี้คือจากที่ผมใช้แล้วก็จากที่ถามเพื่อนๆหลายๆคนนะฮะ อย่างแรกเลยคอท่อของ Ducati 795 796 แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น Titanium full system ได้จะดีมาก เพราะว่าเอาจริงๆเปลี่ยนแค่ Titanium ก็น่าจะเห็นผลแล้วแหละ เพราะว่า Titanium มันร้อนง่าย แต่มันก็ระบายความร้อนได้ง่าย มันไม่อั้นเหมือนท่อเดิมนะครับ เห็นผลจริงๆในจุดนี้ ข้อเสียต่อมานะครับของ Monster นะฮะ ราคาค่อนข้างไปต่อได้ยากนะครับ ก็คือราคาค่อนข้างตกนะครับ ถ้าคิดจะขายต่อนะฮะ ส่วนข้อต่อไปนะครับ เป็นข้อดีนะฮะ ข้อดีของ Ducati Monster 795 796 ทุกคนรู้อยู่แล้วว่ามันมีความเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องเสียงสูตร L Twin นะครับ ไม่ว่าเราจะได้ยินจากด้านหลัง หรือว่าขับผ่าน เราก็จะรู้ได้เลยว่านี่คือค่าย Ducati อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีเอกลักษณ์และมีความหล่อในแบบของมันนะครับ ข้อดีต่อมาคือด้วยความที่มันไม่ได้สามารถเห็นได้ง่ายทั่วไปขนาดแบรนด์อื่นนะครับ ก็ทำให้ไม่ได้ดูเก่าไปตามปีที่มันลึกนะฮะ แล้วก็ข้อต่อมานะครับของแต่งตลาดมือสองค่อนข้างหาง่าย แต่ก็ต้องดูว่าเราจะดูเป็นแบรนด์อะไรหรือเปล่า หรือว่าเราจะดูเป็นของจีนที่ว่าเกรดคุณภาพค่อนข้างดี แต่ว่าจริงๆอ่ะ อะไรหรือของแต่งต่างๆ อยากให้เพื่อนๆใช้เป็นของแท้นะครับ บางส่วนที่มันเกี่ยวกับ performance หรือความแข็งแรงอ่ะอยากให้ใช้เป็นของแท้มากกว่า ก็ ข้อดีต่อมานะครับ ด้วยความที่ Monster ตัวถังค่อนข้างเล็ก ตัวรถค่อนข้างเล็กนะฮะขับขี่ในเมืองค่อนข้างง่าย แล้วก็สะดวก และที่สำคัญน้ำหนักไม่หนักด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่ง796 ด้วยความที่เป็น Pro Arm นะครับที่คนไทยเรียกกันนะฮะหรือว่า Single Arm นะครับเป็นรุ่นสุดท้ายของน้องเล็กนะฮะที่เป็น Single Arm นะครับทำให้ยังคงความหล่อในรูปแบบของ Ducati โชว์ล้อได้ เอาละครับเพื่อนๆ และข้อดีข้อเสียก็มีหลักๆประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจอะไรยังไงสามารถทักมาในกลุ่มในเพจได้มาปรึกษากันได้นะฮะหรือว่าจะหาของแต่งอะไรก็สามารถทักกันมาได้นะครับขอบคุณมากครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับ